สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวครับวันนี้มาเที่ยวมาเปิดหูเปิดตาแล้วครับพี่น้อง นี่เปลี่ยนบรรยากาศ บ่ได้เข้าสวนครับนี่ผมไม่ได้เข้าสวนนะครับวันนี้ พา ลูกพาหลานมาเที่ยวถือโอกาสมาเปิดหูเปิดตานำครับวันนี้ ผมอยู่ที่อำเภอโขงเจียมครับวันนี้อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตก สร้อยสวรรค์ อยู่ในเขตอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาเอาบรรยากาศ จักน้อยครับห่างจากตัวเมืองก็ว่า อยู่ประมาณ100 กว่าโลครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เป็นตาเอาซ่อนเป็นตามาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ คนก็ บ่หลายปานใดครับคนก็บ่หลาย อันนี้คือ น้ำที่ตกลงมาครับมันเป็นหลุมเลยครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นโบก น้ำเย็นสบาย อากาศก็กำลังดีมื้อนี้บ่แรง เที่ยเบิ่งน้ำตกลงมา น้ำตกมาจากนู้นจากเทิง อันนี้คือน้ำตกเป็นเรียกว่าน้ำตกสร้อยสวรรค์ คนก็มาเล่น คนก็ไปตรงเอาน้ำนี่แหละไปเล่นน้ำน้ำเย็นเย็น นี่แหละมันก็ไหลมาน้ำโบกนี่ครับผมจะพาไปเบิ่งเนี่ย มันจะไหลมาน้ำโบก อันนี้เป็นหลุมเป็นโบก ภาษาบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นโบกแต่ว่าก็คือหลุมนั่นแหละครับ หลุมอยู่ในโขดหินน่ะนะน้ำก็จะบ่หงแถวนี้ครับ คนก็จะมานั่งเล่น คนก็มาหลายพอสมควรอยู่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พูดนั่นก็จะเป็น หน้าผาขึ้นไปครับ มันมีคนภูเขาจะเป็นหน้าผา ถ้าจะขึ้นไปเบิ่ง เทิงหน้าผาผมก็ต้องอ้อมไปอีกเส้นหนึ่ง อันนี้คือน้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ เขาก็จะย่างไปเล่นน้ำน้ำนี่แหละ น้ำโบก ได้ยินบ่ครับเสียงน้ำนี่บ่ เสียงน้ำตกลงมาโอ้ย ตอนซ่อนงามๆครับ โอ้ยผมถ่ายเบิ่งโอ้ยเห็นบอกอยู่เทิง ลงมาจากภูเขา ไปหน้าผาเป็นหน้าผาครับ นี่ก็ภาพสวยๆงามๆมาให้เบิ่ง ก็ หลายๆ ท่านหลายๆคนเพิ่นก็พาครอบครัวมา มันบ่ไกลจากตัวเมืองปานใดนะครับพี่น้อง ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุบลก็ประมาณ100กว่าโล ประมาณ100โลใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้ว บรรยากาศน่าท่องเที่ยวครับ พาครอบครัวมา ถนนหนทางก็สะดวกเด้อครับ ถนนหนทางก็สะดวก ก่อนจะลงมาก็จะมีค่าบริการ ก็จะลงมาเบิ่งน้ำตกสร้อยสวรรค์ก็จะมีค่าบริการนะครับผู้ใหญ่40 บาท เด็กนักเรียน20 บาทครับผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปฟรีครับกับเด็กน้อย เด็กเล็กก็เข้าฟรีครับ งามบ่ครับพี่น้องเบิ่งได้งามงามครับ ไปตอนซ้อนนี่ครับอากาศเย็นเย็นบ่น้ำตก แต่เป็นว่าน้ำตกไส้สวรรค์ โอ้ยจะไหลลงมาจากเทิงนะครับ ตกลงมาใส่โขดหินแล้วก็ไหลลงมาที่นี่ นี่ครับก็ไหลลงมา ก็สิไหลลงไปทั้งลุ่มครับที่นี่ ก็สิไหลตกลงไปในลำห้วยครับ ลงไปพุ่นครับข้างล่างในลำห้วย โอ้ยพี่น้องโอ้ยวิวงามครับเห็นบ่ มีภูเขาเป็นสันๆสันๆโอ้ย งามหลายมื้อนี้ผมมาหลายคนครับมากับทีมงาน เป็นพวกกับทีมงาน ผู้จัดการหัวใจเกษตร พาลูกพาหลานมาเรียน <laughs> ผู้จัดการลงลุยเลยครับเห็นบ่ <laughs> โอ้ผมมากับทีมงานหลายคนครับมื้อนี้ มาเปิดหูเปิดตา
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกเลยบ๊ายบายลูกเลย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูกเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะครับผู้จัดการพา ลูกสาวคนสวยลงไปเล่นน้ำ น้ำเย็นไหมหนูน้ำเย็นไหม ไม่เย็น น้ำเย็นสบายเลย คนก็หลายพอสมควรครับคนก็หลายพอสมควร ก็ส่วนมากก็ ในวันหยุด คนก็จะมีหลายแน่ เดินลงมาเลยครับเด้อมาน้ำตกสร้อยสวรรค์เพิ่นจะเดินลงมาเพิ่นบ่ให้เอารถลงมา เดินลงมาประมาณ500 เมตร รถจะฝากไว้ข้างบนนี่ครับ บอกครับ คนก็ กำลังทยอยมาบรรยากาศดีดี ตอนนี้ทีมงานผมกำลังสิไปเอาขาไปย่างน้ำมาซั่น เอาขาไปจุ่มน้ำก่อนว่าซั่น <laughs> พอดีมานำเขาเทื่อๆ ก็เอาขาไปจุ่มน้ำครับ ทีมงานผู้จัดการหัวใจเกษตรก็กับลูกสาว บ่ขึ้นเลย จุ่มน้ำเลย ครับ มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันมีหม่องเที่ยวของจังหวัดอุบลก็มาเที่ยวได้ครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ ตอนนี้กำลังงาม กำลังมีน้ำตกงามๆ ทางสะดวกบ่ไกลนำครับ แป๊บเดียวก็ฮอด ครับพี่น้อง ไปที่นี่เมือ พอดีเที่ยวน้ำตกแล้วกลับที่นี่ อันนี้คือทางย่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือทางย่างลงไป แล้วก็ย่างขึ้น ตอนนี้ผมกำลังสิขึ้น ก็ถือว่าบ่น่ากลัว บ่อันตราย เพราะว่ามันบ่ลื่น บ่มีไคน้ำครับ ขึ้นก็คือว่าขึ้นได้สะดวก เด็กน้อยก็ขึ้นง่าย ผู้สูงอายุก็ขึ้นสะดวก แล้วก็มีราว เพิ่นเฮ็ดราวไว้เป็นระยะ ตรงไหนที่มันชันๆ แน่ เพิ่นก็เฮ็ดราว ก็จะจับ เหมือนขั้นบันไดครับ เหมือนขั้นบันได เดินง่าย ขึ้นง่ายครับ เพราะว่ามันสูงอยู่ประมาณ 100 เมตรนี่นะครับ จะมีเป็นทุกระยะ ทุกระยะเลย ตอนนี้กำลังกลับครับ กำลังขึ้น มันจะเป็นหน้าผาลงมาครับ เหมือนอยู่เทิงภูเขา ครับ สะดวก มีราวจับด้วย ระหว่างกลับก็มีหน้าผาครับ มีหน้าผางามเด้อ ก็มีน้ำย้อยคือกัน เป็นน้ำย้อย น้ำธรรมชาติหยดย้อยลงมานะครับนี่ เบิ่งนะครับ เห็นบ่ เป็นชั้น เป็นชั้นไป ก็ต้องใช้กำลังพอสมควรเด้อครับ ดีแต่ว่าเพิ่นมีราวจับ ก็ขึ้นได้ง่ายแน่ สังเกตเบิ่งบ่ครับ สังเกตเบิ่งมันจะมีหินเป็นชั้นๆ เหมือนขั้นบันได จะเป็นชั้นเป็นชั้นไปพู้น ก็สูงเด้อ สูงเติบนะพี่น้องเด้อ สูงเติบเด้อ ก็บ่ได้ง่ายปานใด อันนี้คือธรรมชาติ ไปเที่ยวนำภูเขาครับ เที่ยวนำภูนำผา ก็จะเป็นประมาณนี้
ทางค่อยๆ เดินค่ะ ค่อยเดินนิ่งๆ นะลูก
ครับ ในที่สุด <laughs> ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงแล้วครับ ถึงลานแล้วครับที่นี่ ขึ้นมาถึงยอดแล้วที่นี่ น้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ น้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ มาถึงแล้ว น้ำตกสร้อยสวรรค์ครับ มาถึงแล้ว ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ